เออ
ทำไมขอเบิ่งหน่อย
มายิงมายิงพุ่นว่าน่ะยิงเขา
โอ้ย
อะ
บ่ย่านเลย
นี่ไง
ฮะ
คิดจะเล่นหนูขาด
เอ้ยยังไม่เย็บอีก
ฮัลโหล
เอาแม่ไม่เย็บมา
เย็บเอาเองไง หัดเย็บ
แล้วไหนกัน
นั่นน่ะยิงยิงเอา
ฮัลโหลเราไป
โอ
อ้าวอ้าวโอ้ยสิเป็นเฮงบักนี่จะบาดกันนะ
้
ฮัลโหล
ระวังระวังถึงหน้าเถาเด้อ
เออมันถึงหัวโลด
ยัก ที่หมายน้องว่าเอาซ่อนเอาเอาซาที่หัวเขารู้
เออ
บ่ไปเล่นได้ดอกคอกเศร้าแล้วที่หลานนี่ก็สิเมียบ้าน
คำแล้ว กินให้เบิด
บางคนนะ
กินบ่เบิดให้มันกินเนี่ย
ไปเด็ดไหม.